น้องเขารออยู่แล้วฮะ ขอเสียงดังๆให้nanonkorapatหน่อยแล้ว รอแป๊บนึงนะฮะ touch up แป๊บหนึ่ง
ไม่
เอายังไงฮะ
พี่
เดี๋ยวดนตรีหยุดก่อนดนตรีหยุดก่อน
แป๊ บนะ
มาแล้วฮะขอเสียงดังๆให้นนท์เลย
สวัสดีครับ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 
มายังไงครับ
พี่ผม
ยังไงฮะ
ไม่มีอะไรจะบอกมากเลย
นอกจาก
กูชื่อกรพัฒน์
มึงทำให้กูดูแย่เลย ขอประทานโทษแทนแฟนๆของณนนท์ด้วย
อ่ะ จะส่งใหม่ไหม
ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอ้ยได้ข่าวปีหน้ามีคอนเสิร์ตนี่เราอะ
โอ้โห
เปิดนี้เลย
เปิดนี่เลยเหรอ
ปีหน้านะฮะใครว่างนะครับช่วงเดือนไหนนะ
23 มีนานะครับผม
23 มีนาไหนใครว่างขอเสียงกันเลย
ครับ ไปเจอกันได้นะครับคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตชื่ออะไรฮะ
nanonkorapat Born to เบียวครับผม
โอ้โหเอาแล้ว
เบียวสมชื่อฮะ
คอนเสิร์ตคนเบียวๆนะ
ใช่ใช่
ช่วยพี่ชายหน่อย
ได้สิไม่มีปัญหาเลย
พอดีเสียงใกล้หมดแล้วไง อยากให้น้องชายช่วย
โอ้โห แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ดูโชว์ผมใช่ไหม
ดู พี่เชื่อว่าเองทำได้
อ่ะพี่
เองมันยอดมนุษย์ซูเปอร์แมนแห่ง GMMTV อยู่แล้ว
เอ้ยมันบ้าบอไปหน่อยมันจะบ้าจะบอไป
<laughs> มาเรามาลองดูอ๋อ
อ่ะ
จี
ไป
ทุกคนฮะ โยกโยกหน่อยได้ไหมเจ๊ อ่าฮะ เจ๊ ลองดูฮะไม่ยากฮะ โอ้ เย้ No เฮ้เธอทำอะไรมานะทำไมหน้าตาดูมองเฮ้เธอทำอะไรมานะ เฮ้เธอทำอะไรมานะหน้าตายังกับโดนของเฮ้เธอทำอะไรมานะ
ทำอะไรดีไปเอาไว้มันจะดีกว่าช่วงนี้พระท่านเตือนไปเธอระวัง
ขอดูมือทุกคน ว่ามาช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อยเข้าวัดทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยบุญเธอที่มีใกล้หมดแล้ว ในช่วงนี้ใครคิดถึงเมนบ้างขอเสียงดังๆหน่อยฮะ รู้ตัวทำอะไรมานะกี่คนที่เธอทำร้ายรู้ตัวทำอะไรมานะ รู้ตัวทำอะไรมานะกลับตัวก็ยังไม่สายรู้ตัวทำอะไรมาทุกคนมา ก่อนตายไม่ทำอะไรดีๆเก็บไว้คงจะดีกว่าช่วงนี้พระท่านเตือนไปเธอระวังเตือนเธอ ฝากให้เธอระวังเตือนเธอว่าฝากให้เธอระวังเตือนเธอว่า
พร้อมกัน
ช่วงนี้ระวังหน่อยเพราะว่าเธอรู้บ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อยเพราะเธอได้บ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยพูดเธอที่มีใครหมดแล้ว บาดาบาดาดาบา ขอดูมือมา
สองมือกันมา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 
อยากสวยอยากใสอยากเด่นนะแต่ยังเรียนไม่เก่งแล้วขอให้ยกมือขึ้นอยากรวยอยากสวยอยากหล่อแต่ยังขอเงินพ่อแล้วขอให้ยกมือขึ้นมาบิ๊กเมาเทนทั้งทียังคงเมาทุกปีแล้วขอให้ยกมือขึ้นเงินเดือนไม่ขึ้นไม่ตายเพราะเราเปย์ผู้ชายแล้วขอให้ยกมือขึ้นโชคดีเกิดเป็นคนไทยมีประชาธิปไตยแล้วขอให้ยกมือขึ้นอยู่สบายรถเมล์ก็ฟรีเงินดิจิตอลกำลังจะมี
ขอยกมือขึ้น
เฮ้อยู่ขายข้าวก็เด่นนะขายเส้นไทยก็เด่นแล้วขอให้ยกมือขึ้นโทษทีผมไม่ได้บอกไอ้นันนนท์มันบอกแล้วขอให้ยกมือขึ้น
เอาไปเลย สองมือกันมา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 
สุดยอด เพลงนี้ ผมเชื่อว่าทุกๆคน ร้องได้ เพลงนี้ใครช่วยร้องขอให้ยุคยอมสบตาในค่ำคืนนี้ด้วย ฝนตกอีกแล้วโหเสียงดังเชียวคืนนี้คงเหงากว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้นเท่านั้นแน่นอน
ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น
ทุกคนแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่ใจ นั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมาข้างเธอนั้นมีเขาใช่ไหม ล่ะคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ไม่มีไม่มีไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
วันนี้ทุกๆคนน่ารักมากๆเลยนะครับผม เรามาเห็นพวกทุกคนนะครับอยู่ตั้งแต่แดดส่องหน้านะครับรู้ว่าวันนี้พยายามกันมากจริงๆคือแบบว่าแดดแรงมากแต่ก็ยังสู้นะครับขอเสียงดังๆให้ตัวเองหนึ่งที สุดท้าย
ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
ที่เลือก
อ่ะ
เพลงฝนตกไหมมา
อ่ะฮะ
เพราะว่าผมรู้ตอนที่ทุกคนจะออกจากบ้านอ่ะทุกคนพูดคำนี้
ทำไม ว่า
ฝนมันจะตกไหมวะ
ใช่ใช่
อย่าตกลงมาเชียวนะ
แต่ปัญหาคือรู้ป่ะ
ครับ
ไปบอกหลังเวทีว่าเอ้ยนนท์ขึ้นไปกับพี่หน่อย
ครับ
ไม่บอกอะไรกูสักอย่าง
เพลงก็ไม่บอก
ไม่บอกจังหวะอะไรก็ไม่บอกอันนี้ขึ้นท่อนไหนอะไรท่อนไหนไม่บอกสักอย่าง
ใช่แต่ท่อนแรปเมื่อกี้ณนนท์เป็นคนบอก
อ่า
หยอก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 
อ้าว อ้าวอ้าว โยนอะไรอันตรายอันตรายมาอีกแล้วแต่ไม่น่าเชื่อ
อ่ะ ครับผม
พี่ไม่ร้องเพลงดังพี่เลยนะ
เฮ้ย ตอนนี้มันขาดอยู่เพลงหนึ่งฮะ
อ่า
แต่ว่าก่อนที่เราจะร้องเพลงนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนต้น
ฮะ ว่า
วันนี้ GMMTV ยกขยงมาเยอะมาก
ใช่ไรเซอร์ด้วย
มันจะดีนะถ้าทุกๆคนขึ้นมาอยู่บนเวทีแห่งนี้ เอาไหม ขอเสียงดังๆหน่อย ขอต้อนรับศิลปินจาก Riser Music และ GMMTV For Gemini Stanford LYKN และ Sensei
อ่ะไหนๆก็ขึ้น โทษนะโทษนะโทษนะแป๊บนะแป๊บนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงฮะหยุดเพลงแป๊บนึงนะฮะ
แป๊บนะโทษนะอยู่ฝั่งนู้นก็หมดเลยไม่อยู่กับกูบ้างเหรอ
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไม่เป็นไรอยู่กันเลย
อ๋อโอเค
เดี๋ยวผมอยู่กับซิซี่ให้ไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเค อ่ะ
เดี๋ยวผมอยู่กับซิซี่ให้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
ครับครับ
พี่เบาได้เบา
อ๋อเบาได้เบาโทษทีฮะ
เบาได้เบาเบาได้เบา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพลงดังสุดของพี่ซาวเสียงสักหน่อยไหมล่ะ
ร้องกันเป็นไหม ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเลยเชื่อไหมเชื่อไหมไม่เชื่อเนาะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เจ็บเมื่อไรก็โทรมา ไม่ใช่หมอ และบทเป็นที่ปรึกษา คอยรักษาแผลใจดังๆอีกทีมา โทรมา รอรับสาย เพราะเวลาเธอเหงา
ได้แค่นี้ โอเค โอเค ตอนนี้ทุกๆคนร้องได้แล้ว แต่ผมไม่เชื่อว่าทุกๆคนเต้นได้
เอาคุณจะเต้นด้วยเหรอ
แต่ผมบอกเลยว่าพวกคุณคงเต้นไม่เป็นหรอก เพราะว่าเรามีชุดสาธิตอยู่ตรงนี้หมดแล้วฮะ เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
ไลแคนหน้ากระดานเรียงหนึ่งครับ
ไอเจมินายหน้าสุดเลยหน้าสุดเลย เจมินายหน้าสุดเลย หน้าสุดเลย ลอกท่าจากเจมินายเอานะฮะ ลองดูนะครับ เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษา ตอบได้ทุกปัญหา คอยรักษาแผลใจให้เธอ โทรมานะโทรมา รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา รอเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขา ได้แค่นี้ ไปฟังเพลงนี้กันเลย เชีย มันอาจจะช้าก่อนนะ มันอาจจะช้าก่อน อยากเห็นน้องๆเต้นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะฮะ ถ้าเราทักแล้วเธอหายก็แปลว่าอยู่กับเขา ถ้าวันไหนไม่ได้คุยก็แปลว่าเธอไม่เหงา มันก็เป็นอย่างเงี้ยมากี่ที่จนชินแล้วนะเรา โอ้โห ถ้าเธอโทรเมื่อไรก็รู้เลยมีปัญหาเพื่อนคนนี้ต้องคอยให้คำปรึกษา เธอจะคิดถึงกันอีกทีตอนมีน้ำตา ได้แต่คิดว่าเธอเป็นฉันไม่ทำแบบนั้นติดที่เธอไม่ได้เลยฉันอยากสั่งให้เธอไม่ต้องรักเขาแต่ติดที่ฉันเป็นคนรับฟังต้องนั่งกอดเธอจนเช้าแล้วเธอก็ยอมไปรักกับเขาเอาเธอจะทุกคนเร็วเจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษาตอบได้ทุกปัญหาคอยรักษาแผลใจให้เธอดังๆโทรมานะโทรมารอรับสายเธออยู่ทุกเวลารอเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขาได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะ เจมินายยังไง เอาโฟร์อยู่ไหนโฟร์อยู่ไหน เธอบอกว่าเขาไม่สนใจ Let go ไม่สนใจเธอบอกว่าเขานั้นไม่เคยเข้าใจต่างกับฉันที่คอยเข้าใจแต่สงสัยว่าทำไมต้องไปรักเจ็บกี่ทีเธอก็ยังไม่ยอมรับได้เป็นคนดีที่เธอไม่ยอมรับมันเจ็บตรงนี้เธอก็ต้องยอมถ้าเป็นฉันฉันไม่ทำแบบนั้นติดที่เธอไม่ได้เลยฉันอยากสั่งให้เธอนั้นไม่ต้องรักเขาแต่ติดที่ฉันเป็นคนรับฟังต้องนั่งปลอบเธอจนเช้าแล้วเธอก็ยอมไปรักกับเขาเอาเธอทุกคนลองมาเจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมาไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษา ตอบได้ทุกปัญหา
คอยรักษาแผลใจ ทุกคนทุกคนว่าโทรมานะโทรมารอรับสายเธออยู่ทุกเวลาพอเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขาได้แค่นี้ก็ดีหรอกนะ ขอดูมือสูงๆหน่อย ใครเป็นแฟนทีมที่นี่บอกมือมา One two three โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษาตอบได้ทุกปัญหาคอยรักษาแผลใจอีกรอบว่ามาโทรมานะโทรมารอรับสายเธออยู่ทุกเวลา พอเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขาได้แค่นี้ก็ดีหรอกนะ เฮ้ยโดดมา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  ขึ้นมือหน่อย โทรมา มา sissy อย่าไปยอม sissy อย่าไปยอม LYKN อย่าไปยอมมันยังไงมันยังไง ขอบคุณครับ ฝากพวกเราด้วยนะครับ GMMTV และ Lighter Music นะครับและผลงานของพวกเราในปีหน้าด้วย ขอบคุณครับ ถ่ายรูปกันก่อนเนอะถ่ายรูปกันก่อนถ่ายรูปกัน